พร้อมแค่ไหนคะสำหรับฟุตบอล
ให้สีม่วงพูดก่อนเลย
อะไรนะครับ
มีน้อยให้เขาพูดก่อน
คือพร้อมไม่พร้อมไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้คือแบบเส้นนี่คือยืดหมดแล้วอ่า
เขาซ้อมหนัก
ซ้อมหนักมากไปไปซ้อมซ้อมซ้อมมวยไม่ใช่ <laughs> ซ้อมบอล ไม่ครับคือจริงๆเตรียมพร้อมพอสมควรครับเพราะว่าอย่างสีม่วงเองมีกัปตันทีมเป็นพี่เกรซครับแล้วซึ่งพี่เกรซเนี่ยได้วางแผนไว้แล้วว่าใครจะเล่นหน้าใครจะเล่นหลัง แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นเขาไม่ดูแลแค่เพียงแบบว่าการเล่นฟุตบอลด้วยเขาเดินเข้ามาเขาแบบนี้เลย เซน
ครับ
อยู่ปีกขวานะ
ครับ
ทำใจนิ่งๆ สบายสบายใจเย็นๆแล้วเตะเข้าไป
เฮ้ย
สู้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 เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่มีรางวัลให้
แต่แต่ทีมทีมสีเหลืองเขาบอก
ยังไงครับ
สีเหลืองเขาเดินมาก่อนผมบอกว่าเฮ้ยเซนน่ะปล่อยมันไปเลย ยิงไม่เข้าหรอก
โอ้โห พูดกันขนาดนี้เดี๋ยวไปวัดกันที่สนามบอกเลย นะครับ
มีมีทีเด็ดยังไงบ้าง
ยายครับ
โอ้โห สีเหลืองนะ คือตอนซ้อมเราซ้อมชูถ้วยรางวัลไปแล้ว
อืม
คือระหว่างตอนซ้อมเนี่ยพี่แอนยกถ้วยแล้วก็มอบเหรียญให้กับทุกคนไปแล้ว
อ่า
แต่ตอนซ้อมเราแพ้เกือบทุกนัดเลยนะ
เอ้ย ใช่
ไม่มีอะไร
เอาความจริงก็พูดสิ
ไม่ไม่สีเหลืองเขายังไม่เอาตัวจริงลงไงเขาบอกเขาบอกว่าเขาจะเอาตัวจริงลงช่วยสีเหลืองทำไมเนี่ย <laughs> ดูสีม่วงเขาจะเอาตัวจริงลงในวันนี้ครับมา
พร้อมจะอยากได้สักประตูไหมคะวันนี้
ก็อยากได้นะวันนี้อยากยิงเข้าซ้อมท่าดีใจกันมาทุกคนแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
เออไอ้ริวริวเลยริวเลยท่าดีใจอ่ะ
เดี๋ยวเผื่อไม่ได้เห็น
เออทำก่อนเลยริว
เฮ้ยพี่ต้องไม่เห็นดิ คือผมคิดกับพี่จ๊อบมาแล้วครับ ว่าจะแบบว่าจะตบมือกันซ้ายขวากระโดดเป็น
เออยังไง
เออ
ประมาณนี้
พี่ไอมีท่าไหม
โอ้อีกแล้วเหรอ ก็คงเป็นเอวหวานครับ แบบช่วงเอ่อช่วงโชว์ก็คือนี่
เออ
เซนมีไหมของเรา
ผมก็โชว์เหมือนกันครับเต็มกับพี่ไอซ์อย่างดีผมคงเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โห
เออประมาณ
อันนี้ไม่ต้องยิงประตูแล้ว
ยิงอะไร
ไปเต้นกันดีกว่า
อ่ะมีสู้
ผมอะครับผมเดี๋ยวผมเตรียมนวดนิ้วเท้ารอครับ
อ่า
เป็นเล็บขบเหรอะครับ
กลัวยิงแล้วมันเจ็บเท้า
อ๋อโอเครองเท้ากัด
มีนเซ็นเหมือนเป็นปีแรก
ใช่
ปีปีแรกครับปีแรกครับ
ได้ข่าวว่ามีนเซ็นสัญญาเพื่องานบอล
อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาดูไม่ไม่ตั้งใจทำงาน <laughs> ก็ก็จริง ๆ ตอนเซ็นสัญญาก็บอกว่าเอ้ยผมเซ็นแล้วผมจะได้ลงงานบอลเลยไหมครับเนี่ยอะไรเงี้ยเขาก็บอกได้ครับ เดี๋ยวให้ลงเลยครับ สรุปก็ติดโควิด ผ่านมา สาม ปีเพิ่งได้ลงเนี่ยแหละฮะ
คำถามแบบนี้นี่ผมคาดหวังในฝีมือฝีไม้ลายมือของคุณนะ
อ้าวแน่นอนอยู่แล้วเออ
เอออ่ะจากจากที่แบบได้เห็นทางหน้าจอมามาปีนี้ได้แบบลงสนามจริงๆเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ก็จริง ๆ เป็นครั้งแรกพี่ไอซ์กับริวก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ในงานบอลของพวกผมนะครับผมก็เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นนะแล้วก็สนามใหญ่กว่าที่คิดเยอะเลยแฟนๆก็มากันเริ่มมากันครับข้างแล้วครับก็ตื่นเต้นอยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะฮะ
เซนเป็นไงตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับจริงๆเมื่อกี้ผมแอบไปแบบเป็นพิธีกรภาคสนามมาก่อนได้เห็นแบบแฟนๆคลับตื่นเต้นหนักกว่าเดิมอีกตอนแรกคิดว่าแบบตอนลงสนามมันจะตื่นเต้นแต่พอเจอทุกๆคนมาถึงก็แบบตามบ้านต่างๆครับพี่แฟนคลับทุกๆคนศิลปินทุกท่านนักแสดงทุกท่านเลยก็คือแบบทุกคนแบบว่าโอ้พร้อมมันมากที่จะมาให้กำลังใจแบบศิลปินที่ทุกคนรักกันเนี่ยครับส่วนตัวผมเองก็คือแบบแอบไปแซวแบบว่าเห็นบ้านคุณมีนเขามาด้วยก็แอบไปเห็นมาอะไรเงี้ยแบบมาให้กำลังใจเยอะบ้านของเนี่ยคุณริวคุณไอซ์เขาก็มานะครับผมแล้วก็นี่รุ่นพี่ใช่ไหมครับก็ขอแบบความรู้จากอุปชาอาจารย์ นะครับในการเล่นฟุตบอลมาก่อนนะครับว่าเราจะต้องลงสนามในงานประเพณีของเราเนี่ยยังไงบ้าง
ถ้าตามผมนะปีก่อนๆที่ผมเตะลูกลอยมาผมเตะ
เตะบอล
เตะบอล
เตะว่าว
เตะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อย่างอย่างไอซ์กับริวก็คือรอมาสามปีเหมือนกันกว่าจะได้กลับมาเตะ
ครับผม
ครับผม
จริงๆถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมก็ รู้สึกร้อนแทนแฟนคลับทุกคนมากกว่าครับใช่ แล้วเดี๋ยวพอถึงงานจริงๆค่อยไปตื่นเต้นอีกทีแต่ตอนนี้เห็นแบบทุกคนกางร่มรู้สึกว่าโอ้โหเราต้องขอบคุณที่ทุกคนแบบร้อนแค่ไหนก็ยังมาหาพวกเราครับผมต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
พี่ไอซ์เป็นยังไงบ้างกลับมาในรอบสามปี
ในรอบสามปีรับรองว่าปีนี้สนุกเข้มข้นกว่าปีก่อนๆแน่นอนเพราะว่าปีนี้เราเป็นเพลงสนุกทั้งหมดเลยแล้วก็ทุกคนจัดโชว์กันได้แบบอลังการมากรวมถึงไม่ใช่แค่โชว์แต่ว่าการเตะฟุตบอลทุกคนเก่งแน่นอน
ซ้อมเตรียมซ้อมจุดโทษกันมายังไงคะ
นี่พี่ริวพี่ริว
ปีที่แล้วปีก่อนนเข้าปะ ไม่น่าเข้า
ไม่ไม่ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้เตะจุดโทษครับก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงครับผมพี่พี่บอยก็คาดหวังครับทางทีมก็คาดหวัง
คาดหวังให้เข้า
คาดหวังให้เข้าครับให้เข้า
โอเค
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยละกันค่ะให้ขอกำลังใจสี่โมงเย็นวันนี้ทางหน้าจอช่องสามแล้วก็ทางออนไลน์สามพัน
อ๋อโอเค
แบ่งแบ่งกันยังไงดีแบ่งกันยังไงดีเริ่มจากพี่ไอไล่มาเลย
สามารถติดตาม
ใครที่มาไม่ได้ก็ติดตามทางหน้าจอช่องสามสิบสาม
ครับผม
สี่โมงเย็น
ครับสำหรับใครที่มาไม่ได้นะครับก็สามารถติดตามได้ทางจอทีวีทางช่องสามกดสามสิบสามนะครับ
ใครที่มาดูออนไลน์ได้ทางสามพัน
เร็ว
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ช่วยกันก็ได้นะ
อ๋อครับแล้วก็เปิดในแอปพลิเคชันสามครับผมดูได้ในมือถือครับผมใช่
ครับ ดูในออนไลน์เนาะ
ใช่ครับผม
นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับใครที่สามารถมาดูสนามจริง ๆ ได้นะครับผมมาที่ในศูนย์กีฬาของทางมอทเองนะครับผมก็มาเจอเจอกับพวกเราได้เพราะว่าอยากบอกว่าความแบบว่าไม่ใช่แค่ สี่จี เรามาเป็น ห้าจี เลยอย่างที่บอกเมื่อกี้นี่เอวหวานทุกคนนะครับเอว ห้าจี เลยรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนไม่ว่าจะเป็นโชว์เองบอลเองนะครับผมและที่สำคัญต้องเตรียมอะไรบ้างครับคุณมินครับ
ครับผมอย่าลืมนะฮะยาดมยาอมยาหมอง
ถูกต้องครับ
หมวกแว่นกันแดดนะฮะ
และที่สำคัญของกิน
ของกินนะฮะผมวันนี้น่าจะร้อนนิดหน่อยแต่ว่าอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วเราก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย วันนี้เต็มที่มากๆ
ครับ
บอลร้อยหนึ่งแต่ entertain ทุกคนร้อยห้าสิบครับผม
ถูกต้องครับขอบคุณทุกคนมากครับจริงๆที่มาหาพวกเรา
แต่ละคนก่อนเป็นเลขมงคลเป็นยังไงอ่ะ สามสิบสี่มีน
โอเค
ก็จริงๆ เอ่อโปรโมท ไอ จี ฮะ เอ็ม สามซี
อ่า
เอ็น ไอ เอส เอ็ม ไอ เอ็น ดี ครับผม
อ่าเอาของเซน
ครับของเซนครับยี่สิบสี่ครับ
ทำไมครับ
จำจีมาเขือปอแปะมา
อ่ะ
<laughs> ไม่ครับเลขอยากใช้เลขยี่สิบสี่เพราะว่าเหมือนเป็นเลขแบบว่าเด็กๆเด็กๆดูบาสดูอะไรเงี้ยครับจะชอบแบบนักฟุตบอลหรือว่าบาสที่เป็นเบอร์ยี่สิบสี่อะไรเงี้ยครับ
เขียนว่าอะไรวะ
อะยังไงอะสองคนนั้นอะ
ยังไงครับ
เฮ้ย
ผมเขียนชื่อว่าอะไร
อืม
ชื่ออะไร
อืม
ตกลงกันได้ยังตกลงกันได้ยัง
ยู เอ็ม ใช่ปะ
ใช่
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
เอาเสื้อใครมาใส่
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆอันนี้อันนี้อันนี้เสื้อเขียนว่าอะไรพี่
W V W
โอเคครับก็ ก็เก้าห้าครับเป็นเลขที่ผมชอบครับก็ขอบคุณพี่ๆด้วยที่บอกเลขผมครับ
ครับ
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 เอานี้คุณไม่รู้เหรอ
ผมรู้ผมรู้ผมแกล้ง
อ๋อ
อ่าของพี่ไอเป็นเบอร์
นี่ครับ
สิบเจ็ด
เบอร์สิบเจ็ดครับ ตามวันเกิดฮะ
อ่า
แต่จริงๆรู้ไหมครับเลขไหนดีสุดครับ
เลขไหนครับ
เลขห้าสิบสามครับ เพราะว่าครบรอบห้าสิบสามปีช่องสามครับผม
อ่าแน่นอนครับเพราะว่าเขาบอกว่าเลขห้ากับเลขสามนี่ดีนะครับเลขห้าเนี่ยเลขของความร้อนแรงเลขสามเลขของความดุดันฉะนั้นปีนี้เราจะดูฟุตบอลกันแบบดุดันและร้อนแรงทั้งโชว์และฟุตบอลครับ
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
อ่ะดูดูให้ผมหน่อยฮะ
แฮชแท็กแฮชแท็ก
ถูกต้องอะไรนะครับ
ดูดวงให้หน่อยฮะ
ดูด้วยเออลัคนาราศีไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
นะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามครับฝากทุกคนติดตามนะครับงานเรียกว่าฟุตบอลของเราครบรอบ ห้าสิบสาม ปีปีนี้รับรองว่าสนุกสนานทั้งโชว์ทั้งฟุตบอลแน่นอนครับแล้วขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การตอบรับพวกเรานะครับผมแล้วก็มาเชียร์กันวันนี้ด้วยแล้วก็เชียร์ทั้งในจอนอกจอด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ